เป็นนักขายดีแล้วค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญนะคะ คุณอย่าลืมจินตนาการในสิ่งที่คุณปรารถนาหรือจินตนาการในสิ่งที่คุณขาย อย่างเช่น คุณขายอะไรค่ะ ให้คุณจินตนาการถึงสิ่งสิ่งนั้น ไม่ว่าคุณจะขายเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหรือสกินแคร์หรือความเชื่ออะไรก็แล้วแต่หรือดิจิตอลอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ให้คุณจินตนาการถึงในสิ่งที่คุณจะขายค่ะ เพราะอะไรคะ ถ้าคุณจินตนาการถึงส่งถึงยังไงก็ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะโค้ชเป็นคนหนึ่งค่ะเนาะแต่ก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะต้องจินตนาการถึง ลูกสินค้าของเราหรือผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ พอให้เรานึกถึงนะคะ จินตนาการถึงว่าเราเป็นคนขายดีเราคนนั้นต้องได้สินค้าดีๆคนนั้นต้องมีผลิตภัณฑ์ดี คนนั้นค่ะเขามีสุขภาพดีกับสินค้าของเราค่ะ ให้จินตนาการถึงว่าว่าเขาใช้สินค้าของเราแล้วเขาประสบความสำเร็จให้เขาใช้สินค้าของเราแล้วเขามีสุขภาพดี มีผิวหน้าที่ดีค่ะ อันนี้ค่ะคือการจินตนาการไปก่อนค่ะ ถ้าเราจินตนาการถึงบอกเลยค่ะ ว่ายังไงคุณก็เป็นนักขายดีได้อย่างแน่นอนค่ะ เราไปทำดูนะคะ โค้ชอุ้มชาลินีรุ่นพี่ออนไลน์สร้างรายได้จากการพรีออเดอร์เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ กดลิงก์ที่ใต้โปรไฟล์ติดตามกันได้ค่ะ